สวัสดีทุกท่านผู้มีบุญญาธิการทั้งหลายที่ได้แวะเวียนเข้ามารับชมรับฟังคลิปดวงชะตานี้ขอให้ทราบไว้นะบัดนี้ว่าท่านคือผู้โชคดีผู้ถูกคัดเลือกจากแรงบุญที่ท่านได้กระทำไว้ในอดีตชาติและในชาตินี้เองขนลุก เมื่อเทวดานับพันลงมาสถิตเพื่อมอบโชคมอบลาภให้กับคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมในช่วงครึ่งปีหลังของปี2568นนี้เทวดาผู้คอยเฝ้ามองวิถีกรรมได้ชี้นิ้วลงมาบอกว่าถึงเวลาแล้วเวลาที่บุญเก่าจะผลิตดอกออกผลให้เห็นเป็นรูปธรรมและนี่คือเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด ดีใจจนแทบช็อกเมื่ออาจารย์หมอดังหมอปลายภายกระซิบออกมาทำนายกลางรายการว่ามีหนึ่งในราศีที่ดวงพุ่งแรงสุดๆจะได้รับโชคลาภใหญ่ชนิดที่เรียกว่าจับเงิน150ล้านบาทจากการถูกรางวัลที่หนึ่งแบบไม่ทันตั้งตัวและราศีนั้นคือราศีกุมเรื่องราวนี้ ไม่ใช่เพียงแค่คําทํานายแต่มีผู้หญิงท่านหนึ่งเกิดในลัคนาราศีกุมอายุ42ปีพักอาศัยอยู่แถบอีสานใต้ในคืนหนึ่งขณะกําลังนอนสมาธิเธอฝันเห็นเทพองค์หนึ่งในชุดขาวยาวมีแสงเรืองรองรอบตัวมายื่นเลขหตัวให้พร้อมกระซิบว่าโชคนี้คือผลบุญของเจ้า จงใช้ด้วยความกะตันอยูพอตื่นมาเธอไม่ลังเลรีบนำเลขนั้นไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและปรากฏว่าเลขนั้นคือรางวัลที่หนึ่งจริงๆยอดเงินที่ได้รับ150ล้านบาทน้ำตาไหลพรากทั้งตกใจและปีติเพราะในชีวิตไม่เคยมีแม้แต่แสนเดียวในบัญชี แต่คราวนี้มีถึงร้อห้าสิบล้านบาทเธอได้นำเงินไปสร้างบ้านใหม่หลังใหญ่สวยงามกลางทุ่งนาซื้อรถใหม่ป้ายแดงสามคันมอบให้พ่อแม่พี่น้องและยังตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือเด็กกำพร้าและวัดในชนบทบุญจึงส่งผลทวีคูณให้ชีวิตเธอยิ่งเจริญรุ่งเรือง และนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือผลของบุญเก่าที่ส่งผลในช่วงเวลานี้ของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมโดยเฉพาะหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวเล็กน้อยที่เพิ่งผ่านพ้นไปในต้นปี2568นี้เหมือนเป็นสัญญาณจากฟ้าดินว่ากรรมเก่าถูกชำระแล้วเหลือแต่บุญที่จะผลักชีวิตให้ก้าวสู่ความร่ำรวย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากหลายสถานที่เช่นหลวงพ่อทันใจพระแม่ลักษมีพระพิกขเนธพระสังกจายและพญานาคได้แผ่บารมีผ่านพลังแห่งบุญส่งต่อโชคลาภให้กับคนที่ทำความดีและคนที่ไม่ละทิ้งศีลธรรมคนเกิดในราศีกุมในช่วงครึ่งปีหลังนี้มีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภจากทางไกลเช่น ถูกรางวัลใหญ่มีคนต่างถิ่นหรือต่างชาติมามอบเงินทองได้รับมรดกไม่คาดคิดธุรกิจขายดีแบบพริกฟ้าพริกดินบุญเก่าที่เคยทำไว้เช่นการบริจาคเงินสร้างวัดช่วยเหลือเด็กยากไร้เลี้ยงดูสัตว์หรือเคยบวชเรียนสั่งสมบุญจะย้อนกลับมาหนุนทรงแบบทันตาเห็น ใครที่กำลังลำบากจะได้ลืมตาอ้าปากใครที่เคยทุกข์จะได้สุขแทนทันทีคำอวยพรจากฟ้าหากใครได้เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบขออัญเชิญบารมีแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวดาผู้พิทักษ์พญานาคผู้เฝ้าบ่อบุญโปดดร,รดดลบันดาลให้ท่านผู้มีบุญได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ เงินแสนเงินล้านหล่นลงมาตรงหน้าให้ท่านรวยรวยรวยให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองพลิกจากความลำบากกลายเป็นมั่งมีภายในพริบตาอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อเปิดดวงเปิดบุญ เพราะทุกข้อความทุกคำอธิษฐานที่พิมพ์ลงในคอมเมนต์คือการเปิดช่องทางรับโชคเทวดาจะอ่านข้อความของท่านและหากจิตของท่านมีศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานโชคลาภแบบไม่คาดคิดและหากใครที่จิตใจบุญสุนทานอยากเสริมบุญเติมโชคให้ดวงชะตาพุ่งแรงร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองไม่ขาดมือขอเชิญกดซุปเปอร์แทง หรือเลือกสนับสนุนผ่านตะกร้าร้านค้าด้านล่างของคลิปเพื่อเป็นการสารต่อบุญเสริมดวงชะตาให้ผลบุญส่งถึงฟ้าชั้นสูงเทวดารับรู้แล้วจะเร่งมอบโชคให้เร็วยิ่งขึ้นคำทำนายจากหมอปลายไพรกระซิบราศีกุมคือราศีที่บุญนำพาโชคฟ้าดลเทวดาจะเดินทางมาที่บ้านมาอยู่เคียงข้าง ใครที่ฝันเห็นงูพญานาคพระพญาครุฑหรือสัตว์แปลกประหลาดช่วงนี้ขอให้รู้ไว้เลยว่าดวงของท่านได้เปิดแล้วเปิดแบบฟ้าผ่าโชคใหญ่กำลังจะเข้ามาแบบรวดเร็วหากใครมีเลขในใจจงเขียนลงใต้คลิปเพราะเลขนั้นอาจจะเป็นเลขแห่งโชคชะตาที่ฟ้าเลือกแล้ว แล้วเงินรางวัลที่หนึ่งจะวิ่งเข้าหาท่านในไม่ช้าสิ่งที่ควรระวังในช่วงเดือนนี้อย่าประมาทกับคำพูดอาจถูกคนตีความผิดระวังเรื่องอารมณ์โดยเฉพาะกับคนในบ้านอย่าเชื่อใจคนง่ายอย่าหยิบยืมเงินโดยไม่จำเป็นเพราะจะเป็นจุดที่ทำให้ดวงชะตาสะดุดได้ส่วนกรรมเก่าที่ส่งผลตอนนี้ คือการเคยปฏิเสธคนที่เดือดร้อนอย่างเย็นชาการลบหลู่ผู้นีพระคุณโดยไม่ตั้งใจการล่วงเกินสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยไม่ตั้งใจหากเคยทำสิ่งเหล่านี้ขอให้ขอขมาจิตก้มกราบต่อหน้าจิตใจของท่านเองเทวดาจะให้อภัยและเปิดทางให้โชคดีในภายหน้าสุดท้ายนี้ใครที่เข้ามารับฟังรับชมจนจบ ท่านคือผู้โชคดีเป็นผู้ที่ฟ้าลิขิตไว้แล้วว่าชีวิตจะเปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือจากความจนเป็นเศรษฐีขอให้ท่านจงเชื่อมั่นในบุญเชื่อมั่นในแรงใจตนเองและจงกดไลค์กดติดตามและกดซุปเปอร์แทคงเพื่อเป็นการประกาศว่าข้าพระเจ้าพร้อมแล้วที่จะรับโชคลาภจากฟ้าเทวดาเห็น เทวดาจะส่งเงินล้านให้ทันตาเห็นร่ำรวยเงินแสนเงินล้านแบบไม่คาดคิดคาดฝันในครึ่งปีหลังนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงเฮงสาธุสาธุสาธุาธดวงชะตาของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมในปีพุทธศักราช2568นี้เป็นปีที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และโอกาสใหม่ๆที่สำคัญจะมีทั้งเรื่องที่ต้องตั้งใจรับมือและเรื่องดีๆที่จะเข้ามาอย่างไม่คาดคิดซึ่งถ้าสามารถวางแผนและปรับตัวได้ดีปีนี้จะเป็นปีที่มีความก้าวหน้าและความสำเร็จในหลายด้านด้านการงานในปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเข้ามาบางคนอาจได้เปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ได้รับโอกาสใหม่ๆในการแสดงศักยภาพ แต่ก็จะต้องใช้ความพยายามและอดทนอย่างมากการทำงานร่วมกับคนรอบข้างต้องระวังความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดซึ่งอาจเกิดจากความคิดที่แตกต่างกันหากรู้จักประนีประนอมและฟังความเห็นผู้อื่นจะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวปีนี้จะมีโอกาสขยายกิจการหรือได้รับงานใหม่ แต่ต้องระม,มัดระวังเรื่องการลงทุนที่เสี่ยงเกินไปและควรบริหารการเงินอย่างรอบคอบเพื่อรักษาสภาพคล่องด้านการเงินปีนี้ถือว่ามีเกณฑ์ดีในช่วงครึ่งปีหลังโดยเฉพาะช่วงเดือนกรกฎาคมถึงคันวาคมจะมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากช่องทางใหม่ๆหรือได้รับผลประโยชน์จากการลงทุนที่เคยทำไว้หากไม่ประมาทและวางแผนการใช้จ่ายอย่างมีสติ จะสามารถสะสมเงินออมได้มากขึ้นแต่ช่วงต้นปีควรหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือการลงทุนที่ไม่มีความรู้แน่นอนเพราะมีโอกาสขาดทุนสูงการตัดสินใจเรื่องการเงินควรใช้เหตุผลและข้อมูลมากกว่าความรู้สึกด้านความรักและความสัมพันธ์เป็นช่วงเวลาที่ต้องให้ความสำคัญกับการสื่อสารอย่างจริงใจคนที่ยังโสดมีโอกาสพบเจอคนที่น่าสนใจ แต่ควรใช้เวลาทําความรู้จักอย่างรอบคอบไม่ควรเร่งรีบหรือคาดหวังสูงเกินไปในคู่รักที่อยู่ด้วยกันมานานปีนี้อาจมีเรื่องขัดแย้งเล็กน้อยที่ต้องใช้ความอดทนและเข้าใจกันหากสามารถปรับตัวและรับฟังกันได้ความสัมพันธ์จะยิ่งแน่นแฟนขึ้นนอกจากนี้ควรระวังเรื่องอารมณ์ที่อาจทำให้เกิดปัญหาได้ ด้านสุขภาพในปีนี้ควรให้ความใส่ใจเป็นพิเศษโดยเฉพาะเรื่องความเครียดและระบบภูมิคุ้มกันเพราะปีนี้มีเกณฑ์ที่อาจเจ็บป่วยเล็กน้อยหรือรู้สึกอ่อนเพลียจากการทำงานหนักแนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เพื่อลดความเสี่ยงนอกจากนี้ควรระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่อาจเกิดขึ้นได้จากความประมาทเลินเล่อ ภาพรวมของปี2568สําหสำหรับคนลัคนาราศีกุมเป็นปีที่ต้องตั้งใจและมุ่งมัน่นแต่ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสที่ดีรออยู่หากรู้จักปรับตัวใช้ความคิดสร้างสรรค์และรักษาความสำพันธ์ที่ดีจะช่วยให้สามารถผ่านพ้นอุปสรรคและก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงโดยเฉพาะการวางแผนระยะยาวการบริหารจัดการทรัพยากรและการดูแลสุขภาพ จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำความสำเร็จและความสุขมาให้ในปีนี้สำหรับเลขนำโชคของคนลัคณาราศีก่มในปีนี้ได้แก่เลข 4, 7, 9ซึ่งจะช่วยเสริมความมั่นใจและโชคลาภในเรื่องต่างๆควรหมั่นทำบุญสร้างกุศลรักษาความดีงามและยึดมั่นในหลักธรรมคำสอน จะช่วยเสริมสิริมงคลและเปิดทางให้ดวงชะตาเดินไปในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่องข้อควรทำในปีนี้คือการวางแผนการเงินอย่างรัดกุมการรักษาสุขภาพให้ดีและการสื่อสารที่เปิดกว้างในความสัมพันธ์ต่างๆข้อควรระวังคืออย่าประมาทกับการลงทุนหรือเรื่องงานที่ยังไม่มั่นใจอย่าปล่อยให้อารมณ์มาเป็นตัวนำทาง และหลีกเลี่ยงการตัดสินใจในช่วงที่จิตใจไม่สงบหรือมีความเครียดมากเกินไปสรุปแล้วปีนี้สำหรับคนลัคนาราศีกุมเป็นปีแห่งการท้าทายและโอกาสที่ควรใช้ปัญญาและความอดทนอย่างเต็มที่เพื่อสร้างพื้นฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคตทั้งในด้านการงานการเงินความรักและสุขภาพจะได้รับผลดีจากความตั้งใจ และการรักษาความสมดุลในชีวิตอย่างแท้จริงดวงการงานของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมในช่วงต้นปีพุทธศักราช2568นั้นจะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวและความท้าทายอย่างมากสำหรับหลายคนอาจจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องปรับตัวและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อให้สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่ทำงานในสายงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนวัตกรรมหรือการสื่อสารจะมีโอกาสได้แสดงศักยภาพที่โดดเด่นแต่ก็ต้องระวังเรื่องความไม่แน่นอนและความขัดแย้งในทีมงานที่อาจเกิดขึ้นจากความคิดเห็นที่แตกต่างกันหากสามารถรักษาความใจเย็นและเปิดใจรับฟังผู้อื่นได้จะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ด้วยดีสำหรับคนที่ทำงานประจำในองค์กรใหญ่ช่วงต้นปีนี้ อาจมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหรือการมอบหมายงานใหม่ๆที่ต้องใช้ความรับผิดชอบมากขึ้นการแสดงความมุ่งมั่นตั้งใจและการทำงานอย่างมีระบบจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานอย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องของความเครียดและการรับภาระงานมากเกินไปเพราะอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ส่วนคนที่ทำงานอิสระหรือเจ้าของธุรกิจต้องมีการวางแผนและจัดการงานอย่างรอบคอบ เนื่องจากอาจเจอกับการแข่งขันที่รุนแรงและความไม่แน่นอนของตลาดควรพยายามสร้างเครือข่ายและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้เพื่อเปิดโอกาสใหม่ๆในส่วนของดวงการเงินของคนลักนณาราศีกุมในต้นปี2568นั้นจะพบว่าการเงินยังค่อนข้างมีความไม่แน่นอนและต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษไรายได้ในช่วงนี้อาจยังไม่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนหรืออาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ทำให้ต้องบริหารจัดการการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและหลีกเลี่ยงการลงทุนที่เสี่ยงเกินไปการใช้เงินเพื่อการออมและการวางแผนการเงินระยะยาวจะเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างความวั่นคงได้มากขึ้นแนะนำให้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อควบคุมการใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตามช่วงปลายไตรมาสแรกของปีอาจเริ่มเห็นสัญญ,ญาณบวกทางการเงินหากมีการวางแผนและตัดสินใจเรื่องเงินอย่างรอบคอบ จะมีโอกาสได้รับไรายได้เพิ่มเติมจากช่องทางใหม่ๆหรือจากงานเสริมที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดแต่ควรระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยเฉพาะกับเรื่องที่ไม่จําเป็นเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์เงินตึงตัวขึ้นการขอคําปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินหรือคนที่ไว้ใจได้จะช่วยให้การบริหารเงินมีความมั่นคงมากขึ้นในภาพรวมดวงการงานและการเงินของคนลัคณาราศีกุมในต้นปี2568นี้ เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความอดทนและความรอบคอบอย่างมากทั้งในเรื่องของการทำงานและการบริหารจัดการการเงินหากสามารถรักษาความสมดุลระหว่างความพยายามและการดูแลตัวเองได้จะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลาท้าทายนี้ไปได้อย่างมั่นคงและมีโอกาสเติบโตในอนาคตอย่างยั่งยืนดวงด้านความรักของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมในปีพุทธศักราช2568นี้เป็นปีที่ต้องให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์อย่างมาก เพราะปีนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ความรักมีความซับซ้อนและหลากหลายอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารและความเข้าใจซึ่งกันและกันคนที่ยังโสดจะมีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆที่น่าสนใจแต่ควรใช้เวลาทำความรู้จักและวางใจอย่างช้าๆไม่ควรรีบเร่งหรือคาดหวังสูงเกินไปเพราะอาจทำให้เกิดความผิดหวังได้ง่ายความสัมพันธ์ในปีนี้จึงควรตั้งอยู่บนพื้นฐานของความจริงใจ และความเปิดใจที่จะรับฟังอีกทั้งควรระวังเรื่องของการสื่อสารที่อาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายหากไม่ระมัดระวังจะส่งผลให้เกิดปัญหาหรือความขัดแย้งได้สำหรับคนที่มีคู่รักอยู่แล้วปีนี้เป็นปีที่ต้องให้ความสำคัญกับการดูแลความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องบางครั้งอาจมีความขัดแยง้งหรือความคิดเห็นที่แตกต่างกันซึ่งเป็นเรื่องปกติของคู่รักแต่สิ่งสำคัญคือการมีความอดทน และการประนีประนอมหลีกเลี่ยงการยึดติดกับความคิดของตัวเองเพียงฝ่ายเดียวหากสามารถรักษาความสมดุลในความสัมพันธ์ได้จะช่วยให้ความรักยั่งยืนและเติบโตไปในทางที่ดีนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่ความรักจะพัฒนาไปสู่การมีครอบครัวหรือการสร้างความมั่นคงร่วมกันแต่ควรระวังไม่ให้ความเครียดจากงานหรือปัญหาอื่นๆส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ ด้านสุขภาพของคนลัคนาราศีกุมในปีนี้จำเป็นต้องให้ความเอาใจใส่อย่างมากเพราะปีนี้สุขภาพจะเป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันและภาวะความเครียดสะสมที่อาจทำให้ร่างกายอ่อนแอลงได้ง่ายการทำงานหนักและความกดดันจากสิ่งรอบตัวอาจทำให้เกิดความเหนื่อยล้าทางร่างกายและจิตใจแนะนำให้หาเวลาพักผ่อนอย่างเพียงพอและผ่อนคลายความเครียดด้วยวิธีต่างๆเช่น การทำสมาธิออกกําลังกายเบาๆหรือใช้เวลาทำกิจกรรมที่ชอบเพื่อฟื้นฟูพลังงานสำหรับเรื่องโรภคภัยไข้เจ็บในปีนี้ควรระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจระบบย่อยอาหารและระบบประสาทนอกจากนี้ควรระวังอุบัติเหตเุเล็กๆน้อยๆที่อาจเกิดขึ้นได้จากความประมาทโดยเฉพาะการเดินทางหรือการทำกิจกรรมที่มีความเสี่ยงแนะนำให้ดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และรักษาสมดุลในการทำงานและการพักผ่อนอย่างเหมาะสมนอกจากนี้การตรวจสุขภาพประจำปีและการปรึกษาพแพทย์เมื่อมีอาการผิดปกติจะช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพที่อาจลุกลามในอนาคตสรุปแล้วในปี2568ดวงความรักของคนลัคนาราศีกุมเป็นปีที่ต้องให้ความใส่ใจในการสื่อสารและความเข้าใจซึ่งกันและกันเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน ส่วนด้านสุขภาพจําเป็นต้องดูแลตัวเองอย่างจริงจังปรับพฤติกรรมเพื่อป้องกันความเครียดและโรคภัยต่างๆการรักษาสมดุลในชีวิตจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้ทั้งความรักและสุขภาพของคุณดำเนินไปในทางที่ดีและมีความสุขตลอดทั้งปีเคล็ดลับการเสริมดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุม ในปีพุทธศักราช2568นี้มีความสำคัญอย่างยิ่มในการช่วยเพิ่มพลังบวกและนำพาความสำเร็จความสุขและความมั่นคงเข้ามาในชีวิตการเสริมดวงนั้นไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของโชคลาภอย่างเดียวแต่ยังรวมถึงการพัฒนาตัวเองทั้งทางด้านจิตใจร่างกายและความสัมพันธ์เพื่อให้ทุกด้านของชีวิตดำเนินไปอย่างราบรื่นและสอดคล้องกับธรรมชาติของดวงชะตาในปีนี้ ข้อแรกคือการทำบุญและสร้างกุศลอย่างสม่ำเสมอถือเป็นเคล็ดลับสำคัญที่ช่วยเสริมดวงชะตาของคนลักนณาราศีคุมในปีนี้เพราะการทำบุญช่วยเสริมสร้างพลังบวกให้กับจิตใจและเปิดทางให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตควรเน้นทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ยากไร้บริจาคเข้าของเครื่องใช้หรือการทำทานแก่ผู้สูงอายุและเด็กซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความเมตตาและความสงบภายในจิตใจ นอกจากนี้การสวดมนต์ภาวนาและนั่งสมาธิเป็นประจำจะช่วยเพิ่มสมาธิลดความเครียดและทำให้จิตใจสงบมีพลังบวกมากขึ้นส่งผลดีต่อการตัดสินใจและการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันข้อที่2คือการเลือกใช้สีและเครื่องประดับที่เสริมพลังชะตาสีที่เหมาะกับคนลัคนาราศีกุมในปีนี้ได้แก่สีฟ้าสีเทาและสีขาว ซึ่งเป็นสีที่ช่วยเพิ่มความสงบและความมั่นคงสามารถสวมใส่เสื้อผ้าหรือใช้ของตกแต่งบ้านในโทนสีเหล่านี้ได้นอกจากนี้เครื่องประดับที่ทำจากพลอยหรือหินสีฟ้าเช่นพลอยไพลินหรือหินอะความารีนจะช่วยเสริมพลังบวกและนำโชคลาภมาให้การพกติดตัวหรือวางไว้ในที่ทำงานจะช่วยสร้างสามความมั่นใจและความสำเร็จข้อที่สาม คือการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมรอบตัวให้เป็นมงคลการจัดบ้านหรือที่ทำงานให้น่าอยู่สะอาดเรียบร้อยมีแสงสว่างเพียงพอจะช่วยให้พลังงานดีไหลเวียนสะดวกและลดอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นควรหลีกเลี่ยงการวางสิ่งของที่รกหรือเกะกะและเน้นการจัดวางสิ่งของให้เป็นระเบียบนอกจากนี้การปลูกต้นไม้ที่มีความหมายดีเช่นต้นไม้ใบเงินหรือต้นไม้มงคล จะช่วยเพิ่มความสดชื่นและพลังบวกในสถานที่นั้นๆข้อที่4คือการดูแลสุขภาพให้ดีเพราะสุขภาพที่แข็งแรงเป็นพื้นฐานสำคัญในการเสริมดวงชะตาคนลัคนาราศีกุมควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ลดการรับสารพิษจากอาหารหรือสิ่งแวดล้อมนอกจากนี้การฝึกจิตใจให้มีความสุขและปล่อยวางความเครียด จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันและพลังชีวิตข้อที่5คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทั้งในครอบครัวเพื่อนและที่ทำงานความสัมพันธ์ที่ราบรื่นและมีความเข้าใจซึ่งกันและกันจะช่วยเสริมพลังบวกและลดอุปสรรคในชีวิตการพูดคุยด้วยความจริงใจการให้ความช่วยเหลือและการยอมรับข้อผิดพลาดของกันและกันเป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญ การเปิดใจรับฟังและให้กำลังใจจะช่วยให้ทุกฝ่ายเติบโตและเสริมสร้างดวงชะตาไปพร้อมกันข้อสุดท้ายคือการตั้งเป้าหมายและวางแผนชีวิตอย่างชัดเจนการมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คนลัคนาราศีกุมมุ่งมั่นและมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตในปีนี้การวางแผนทั้งในเรื่องการงานการเงินและความสัมพันธ์จะช่วยลดความสับสนและเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จ การปรับตัวตามสถานการณ์และความรู้สึกตัวเองจะช่วยให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพและไม่หลงทางโดยสรุปเคล็ดลับการเสริมดวงของคนลัคนาราศีกุมในปี2568นี้คือการทำบุญอย่างสม่ำเสมอการเลือกใช้สีและเครื่องประดับที่เหมาะสมการจัดสิ่งแวดล้อมให้เป็นมงคลการดูแลสุขภาพและจิตใจอย่างดีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนทั้งหมดนี้จะช่วยเสริมพลังบวกนำพาความสำเร็จความสุขและความมั่นคงมาสู่ชีวิตในปีนี้อย่างแท้จริงในปีพุทธศักราช2568นี้ขออำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพเจ้าและพลังจักรวาลอันยิ่งใหญ่ดลบรันรดาลให้คนที่เกิดในลัคนาราศีกุมได้รับความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีอย่างแท้จริง ขอให้ทุกย่างก้าวในชีวิตของคุณเต็มไปด้วยโอกาสทองที่เปิดกว้างและนำพาความสำเร็จทางการเงินอย่างไม่ขาดสายไม่ว่าจะเป็นการงานที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วธุรกิจที่เจริญรุ่งเรืองหรือโอกาสใหม่ที่เข้ามาอย่างไม่คาดคิดขอให้คุณมีความเฉลียวฉลาดในการจัดการและบริหารทรัพย์สินอย่างรอบคอบมีวิสัยทัศน์กว้างไกลในการลงทุนและวางแผนการเงิน ทำให้ทุกเม็ดเงินที่คุณลงแรงไปงอกเงยกลายเป็นผลกำไรที่มั่งคั่งและยั่งยืนขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงพร้อมรับมือกับทุกความท้าทายมีจิตใจที่แข็งแรงและมั่นคงไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคหรือปัญหาใดๆที่เข้ามาในชีวิตขอให้มีสติปัญญาและความอดทนในการแก้ไขปัญหาและเมื่อคุณเผชิญกับความยากลำบาก ขอให้มีผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีประสบการณ์คอยให้คำปรึกษาและช่วยเหลือเพื่อให้คุณก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดีในเรื่องความรักและความสัมพันธ์ขอให้คุณได้รับการสนับสนุนและความรักจากคนรอบข้างมีครอบครัวที่อบอุ่นเพื่อนฝูงที่จริงใจคอยเป็นกำลังใจและแรงสนับสนุนให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทำสิ่งใด ขอให้ได้รับความเห็นใจและความเข้าใจทำให้คุณไม่รู้สึกโดดเดี่ยวในการเดินทางสู่ความสำเร็จขอให้คุณมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาและบุญเก่าที่เคยสร้างไว้ในอดีตส่งผลให้ได้รับเงินทองก้อนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากการเสี่ยงดวงการลงทุนที่คุ้มค่าหรือโอกาสที่ไม่คาดฝันที่ทำให้ฐานะทางการเงินของคุณมั่นคงและรุ่งโรจน์อย่างรวดเร็ว ขอให้ปีนี้เป็นปีแห่งความรุ่งเรืองที่คุณได้เก็บเกี่ยวผลสำเร็จและความมั่งคั่งที่แท้จริงอย่างยั่งยืนอย่างแท้จริงสุดท้ายนี้ขอให้คุณรักษาความสมดุลในชีวิตระหว่างการทำงานการดูแลสุขภาพและความสัมพันธ์เพื่อให้ความมั่งคั่งที่ได้มาเป็นไปอย่างสุขกายสุขใจไม่ใช่เพียงแค่ความร่ำรวยทางวัตถุเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความสุขและความสงบในจิตใจ ขอให้คุณเป็นคนที่มีทั้งทรัพย์สินและคุณธรรมเป็นเศรษฐีที่มีความสุขสมบูรณ์พร้อมในทุกมิติของชีวิตและขอให้ความสำเร็จและโชคลาภนี้อยู่กับคุณตลอดทั้งปีพุทธศักราช2568นี้และต่อเนื่องไปในปีต่อๆไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุดเช่นกัน